สามจุดสองเจ็ด จะเป็นลีกแรกที่ GGG ทำเป็นภาคต่อของลีกใดลีกหนึ่งในอดีตนะครับ และรอบแรกนี้ก็เป็น Breach ครับที่ได้รับเลือก หลังจากที่ผ่านไปประมาณ เก้า ปีที่มันแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ รอบนี้เรียกว่าจัดเต็มชุดใหญ่สุดๆเลยครับ นอกจากนั้นยังมีการปรับอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าลีกหน้าจะมีวิธีการอัปเกรดตัวละครที่แตกต่างออกไปจากเดิมอีกนะครับ อาจจะไม่เท่ากับ สามจุดสองหก ที่มี Mercenary มาวิ่งตามนะครับ แต่บอกเลยว่าเท่ไม่แพ้กันครับ ก่อนอื่นผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม คืออยากจะพูดว่าลีกนี้เนี่ยแม่งคือลีกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยทุกคน เหตุผลเพราะว่า patch เนี้ยจะเพิ่มการ trade กับ เอ็น พี ซี เหมือนใน Path of Exile สอง อ่ะ เออคือเอาเข้ามาแล้วครับ คือเราจะไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบทักไปซื้อแล้วคนไม่ยอมขายอีกต่อไปแล้ว บอกเลยว่าการเล่นใน patch หน้ามันจะเพลินขึ้นเยอะแน่นอนครับ ก็ใน Act หกเนี่ยเราจะเจอ เอ็น พี ซี ชื่อ Faustus อะไรเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าไม่ต้องทำ quest อะไรนะ คือน่าจะใช้ได้เลย ใครอยากขายอะไรก็ขาย ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ถ้ามี gold พอก็ซื้อได้หมดแหละ อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่อง patch กัน ในรอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าธีมหลักๆ มันคือการ customize ตัวละครแบบใหม่ๆครับ เห็นได้จากรางวัลที่ได้จาก Breach แล้วก็ Bloodline Ascendancy ที่ได้จาก Boss Endgame ที่ถูกปรับเข้ามานะครับ เริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ คือคอนเทนต์ของ League Keepers of the Flames ครับ คือมันคือ Breach แบบอัปเกรดนั่นแหละ จริงๆ ถ้าเคยเล่น Breach มาแล้วเนี่ย มันก็ยังจะเป็น Breach เหมือนเดิมนะ แต่ที่บอกว่าอัปเกรดอ่ะ คือมันจะมีแบบ Encounter แปลกๆ หรือ Event แปลกๆ ให้เราเล่นนะครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมที่แบบก่อนหน้านี้ Breach มันจะเป็นแค่มือเราไปเหยียบแล้วก็กระจายออกเป็นวงกลม แล้วก็มอนออกมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็หุบกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ ในรอบนี้เนี่ยเราจะมีอีเวนต์ประมาณ สี่ แบบด้วยกันเลยมั้งครับ มีแบบที่เป็นมือธรรมดาคล้ายๆแบบเดิมเนี่ยแต่มันจะดีกว่าเดิมหน่อยนึงคือ พอมือมันกระจายออกไปถึงจุดหนึ่งเราฆ่ามอนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถเหมือน stabilize อะคือมือมันจะนิ่งแล้วแล้วมอนที่โหดขึ้นหรือบอสอย่างเงี้ยมันจะออกมาเออประมาณนั้นเนาะมันก็จะดีกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็จะมีแบบที่เป็น Breach Hive ครับที่เป็นเหมือนกำแพงกำแพงอยู่ใน map อันนั้น feel น่าจะ survival หรืออะไรประมาณนั้นมั้ง อีกอันนึงคือเป็น Hive Fortress ก็จะเป็น map แยกเข้าไป ผมรู้สึกว่ามันเหมือนหลุม Abyss เลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ map บอสของ Breach ครับ ก็ตื่นเต้นกว่าเดิมนิดหน่อยไหมสำหรับ gameplay ผมคิดว่านะ แต่ว่าไอที่ตื่นเต้นมากๆแบบไม่นิดหน่อยเนี่ย มันเป็นในส่วนของรางวัลที่เราได้จาก mechanic มันมากกว่าครับ อย่างแรกที่จะได้แน่ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า Genesis Tree ครับ คือจะเป็นต้นไม้ที่มี Passive Tree ข้างในอีกทีกูจะบ้า คือยังไงเราก็หนีไม่พ้น Passive Tree จริงๆนะเนี่ย เออ แต่นั่นแหละ พวก Passive Tree ใน Genesis Tree เนี่ย มันจะเป็นเหมือนตัวให้รางวัลกับเราครับ โดยเราจะต้องเอาไอสิ่งที่เรียกว่า growing womb gift อะไรเนี่ย มาใส่มัน ซึ่งไอไอเทมเนี้ยมันก็จะ drop จาก Breach เนี่ยแหละ หลังจากที่เราเอาไปใส่ในต้นไม้เนี่ย มันก็จะถุยรางวัลออกมาเป็นตามประเภทของไอ womb gift ที่เราใส่เข้าไปเลยครับ เช่น อาจจะเป็น currency หรือเครื่องสวมใส่หรืออื่นๆอีกเยอะแยะเลย แต่มันจะมีของรางวัลอันนึงที่เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะสำหรับผม คือสิ่งที่เรียกว่า Graft เป็นของใหม่ที่เข้ามาลีกนี้ครับ หรือเรียกอย่างว่ามือหลังอะ เออ คือไอ้ Graft เนี่ยนอกจากมันจะมี stat ที่เพิ่มให้เราเวลาสวมใส่แล้วเนี่ย มันยังใช้ skill นู่นนี่นั่นให้เราได้ด้วยนะ เขาบอกว่ามันมีทั้ง skill แบบที่ทำ damage หรือว่าอาจจะ buff เพิ่ม damage หรือว่า buff นู่น buff นี่อีกเยอะแยะเลยครับ มีให้เราได้เล่นแบบเยอะสุดๆเลยอะไอ้ Graft เนี่ยมันก็เลยจะเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับการปรับแต่งความโหดของตัวละครเราในลีกนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังใส่ Graft ได้ สอง ช่องด้วยนะ แต่เหมือนจะต้องปลดล็อกจากการฆ่าบอสเพิ่มอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งใน Graft อ่ะอย่างที่เห็นเนาะมันจะมี mod อยู่ เราก็เลยมี currency ไว้สำหรับ craft มันครับ ก็คือ Augment Recall Exalt Implant ไอ้สามอย่างเนี้ยจะใช้ craft ไอ้ตัว Graft โดยเฉพาะเลย คือเอาจริงๆแล้วไม่อยากเรียกว่าการ craft เท่าไหร่นะ มันเหมือนการแบบกดเพิ่ม mod ให้มันครบๆไปอย่างนั้นอ่ะเออแต่ก็ดีกว่าไม่มีไม่เป็นไร ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งครับ คือเกี่ยวกับไอเทม unique คือไอ้ต้นไม้นั้นนะมันถุยไอเทม unique ออกมาได้ด้วย แต่ไอเทม unique นั้นมันจะไม่ธรรมดาเว้ยคือมันจะมีโอกาสได้สิ่งที่เรียกว่า Foulborn Mod คือเป็น mod ประเภทพิเศษนั่นแหละ แบบตัวอย่างอันนี้นะในธนูคิวเลนเนี่ยมันจะมี mod Foulborn ที่เพิ่ม เอ โอ อี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ และผมมั่นใจเลยว่ามันจะต้องมี mod เก่าๆให้เราได้ค้นหาอีกเยอะอะเอาจริง สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจต่อไปที่ปรับเข้ามาในลีกนี้นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Bloodline Class ครับ Bloodline Class เนี่ยเราจะได้ตอน End Game เนาะตอนที่เราสู้บอส End Game แล้ว ผมเรียกง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนแบบคลาสที่เรียกว่าทายาทของบอส End Game อ่ะเออเช่นเราฆ่าบอส End Game ที่เป็น Ritual ใช่ไหมเราก็จะได้คลาสที่เรียกว่า Nameless Bloodline อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นอันนี้หรือเปล่าอ่าซึ่ง Bloodline ทั้งหมดเนี่ยมีให้เราเลือก สิบ Bloodline นะครับ ก็สามารถใช้ผสมกันกับ Ascendancy ปกติได้ เช่น สมมุติว่าผมเป็น Dead Eye อย่างเงี้ย ผมก็จะสามารถเป็น Nameless Bloodline ได้ด้วย แต่ว่าแต้ม Ascendancy มันจะแชร์กันนะครับ เช่น ผมลง lab สี่จบแล้วเนี่ย ผมได้มา แปด แต้ม ผมอาจจะอัพของ Dead Eye แค่ หก แต้ม แล้วก็แบ่งไปอัพไอตัว Nameless Bloodline แค่ สอง แต้มอะไรประมาณนี้เนาะ มันไม่ได้แบบมีแต้มเพิ่มมานะ แล้วก็มี แปด แต้มเท่าเดิม อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียที่ผู้เล่นอาจจะต้อง weight weight เอาอะว่าอยากจะใช้อันไหนมากกว่ากัน แต่โดยรวมแล้วผมมองว่าบาง Ascendancy มันไม่มีประโยชน์ก็อาจจะเอาเลือกไปอัพไอตัว Bloodline นี้เอาอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เพิ่ม option ในการทำ build นั่นแหละ ก็มีทั้ง สิบ Bloodline เนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีอะไรเทพๆที่เขายังไม่ได้โชว์มาบ้างแหละ อันนี้ที่เขาโชว์มาของ Nameless Bloodline เนี่ย ผมว่ามันยังไม่ค่อยว้าวนะ คือไอที่ได้แหวนเพิ่มอีกอันหนึ่งอ่ะ เออ ผมยังเฉยๆอ่ะ แหวนมันก็มันก็เหมือน Ritualist ใน poe สองอ่ะ ที่มันก็อาจจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูคลาสอื่นๆจริงๆเขาโชว์มาประมาณ สี่ Bloodline แล้วมั้ง เดี๋ยวเหลืออีก หก ก็อาจจะไปดูอีกทีหนึ่งในเกมจริงกันแล้วกันครับ ต่อไปครับ skill ใหม่ skill ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจริงๆมันมีธีมอยู่นะ คือมันจะเป็น skill ที่เกี่ยวกับไม้กายสิทธิ์หรือวานซะส่วนใหญ่อะตามที่คุณมาร์คเขาพูดไว้ตอนสัมภาษณ์ สามจุดสองหก เลย skill ใหม่เนี่ยจะมี skill ที่ชื่อว่า Kinetic Rain ที่เป็นเหมือนฝนลงมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ Wall of Force Wall of Force เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการสร้างกำแพงที่ทำให้ projectile มันสะท้อนได้ ต่อไปอีก สอง skill เป็น skill ของธนูนะครับ คือ Conflagration ที่เป็นธนูระเบิด แล้วก็ Thunderstorm ที่เป็นธนูพายุแบบนี้เนาะ แล้วก็ อันสุดท้ายคือ Kinetic Fusillade ก็อันนี้หน้าตาเหมือน PoE สอง มากเลย เออ ผมว่าเหมือนเป๊ะเลยอะส่วนสกิลไหนจะดีไม่ดีอันนี้ผมตอบไม่ได้ฮะ ยังไม่เห็นตัวเลขเลยเนาะ นอกจากนั้นยังมี Support Gem ใหม่ สาม อันมั้ง Living Lightning Support อันนี้เหมือนใน PoE สอง มันจะมีไอตัวสายฟ้าจิ๋วๆ ออกมาช่วยตีมอน Wind Burst Support อันนี้ทำให้การยิงธนูเรามีพายุกระจายออกไปด้วย แล้วก็พายุมันจะระเบิดได้นะ หลังจากที่มันระยะเวลาหมดแล้วอะไรประมาณนี้ อันที่ สาม Kinetic Instability Support ทำให้สกิลคาถาของเราเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดเป็นไอ้ลูกกลมๆที่พื้นได้เวลามอนตายมันมันก็จะระเบิดอีกทีอะไรประมาณนี้ก็โดยรวมสังเกตว่ามันจะเกี่ยวกับคาถาแล้วก็ธนูซะส่วนใหญ่เนาะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมไปเจอใน patch note ที่ค่อนข้างจะสำคัญมาก ที่จะเพิ่มเข้ามาใน patch หน้านะคือไอ้คาถาหรือ wand เนี่ยมันจะมี base type ใหม่ครับประมาณ สาม อันมั้งซึ่งเป็น base type ที่พิเศษมาก เพราะว่าเป็น base type ที่ไม่สามารถมี mod ที่เป็น caster ได้ แปลว่ามันจะเป็นคาถาที่เอาไว้สำหรับโจมตีโดยเฉพาะเวลา craft ก็จะง่าย ราคาพวกคาถาก็อาจจะถูกลงสำหรับพวกสายโจมตีเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องไปผสมกับแบบไอ้ mod caster ที่เราจะไม่ได้ใช้อะเออมันก็อาจจะ craft ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Ascendancy ครับ Ascendancy จริงๆ มันก็ปรับหลาย Ascendancy อยู่นะ เช่นเอ่อ Elementalist เนี่ยโดน nerf Golem เนาะ buff ลดลงไปครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ก็ผมว่ายังโอเคอยู่ มี Trickster ที่โดน nerf ไปประมาณหนึ่งเลยนะ เออต้องไปดูใน patch note ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Trickster แต่ว่ามันโดน nerf ไปนะ แล้วก็ Assassin ครับ Assassin นี่เรียกว่าโอ้โหเรียกว่ายกเครื่องเลยอะ่ะ คือปรับเกือบทั้งหมดเลยครับ จากที่ไม่โดนปรับมานานมากๆ เรียกได้ว่าเป็นคลาสที่โลกลืมไปแล้วอะ Assassin เนี่ยธีมหลักๆของมันเลยจริงๆนะคือเป็นพิษแล้วก็ cri ครับ ซึ่งมันก็ยังเหมือนเดิมแหละ แต่ node ที่ปรับมามันดีขึ้นเยอะเลย node ที่ผมรู้สึกโดดเด่นมากๆเลยนะคือ Infuse Toxin ครับ ที่จะทำให้ทุก damage สามารถติดพิษได้ คือมี mod นี้แล้วเนี่ยเรายังต้องทำโอกาสติดพิษอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราสามารถใช้ damage ไฟ damage สายฟ้า damage อะไรก็ได้อะในการทำให้ติดพิษนะครับ ก็คือ mod เนี้ยมันหายากมากนะผมว่าถ้าไม่ใช่จากมีดไฮส์ก็จากรองเท้า Eater World แล้วก็น่าจะไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับ แปลว่ามันค่อนข้างจะเปิดโอกาสบิวพิษมากๆเลยสำหรับ Assassin อาจจะมีบิวแปลกๆกว่าคลาสอื่นๆเยอะเลย อีก node หนึ่งที่เจ๋งมากๆของ Assassin นะครับคือ Mystical Infusion ครับที่จะทำให้ base cri ของเวทนะครับมีค่าเท่ากับ cri ในอาวุธหลัก บอกเลยว่าสาย Cast on cri นี่ยิ้มเลยหวานเจี๊ยบแน่นอน คืออันนี้ดีมากๆเลยนะ กับอีก node หนึ่งคือ Death Mark ครับที่มันจะ trigger Assassin Mark Level สามสิบ ตอนที่เราตีติด cri ซึ่งก็สะดวกดีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเรามี Mark on Hit ที่ Trigger Mark ได้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ไอ Assassin Mark Level สามสิบ ก็เหมือนจะได้ cri multi เพิ่มเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะแต่รวมๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า patch นี้นะ Assassin จะกลับมาพังงาดจริงๆ แต่ละ node เนี่ยคือโหโคตรดีอะจริงๆ อยากเล่นเป็น League Starter ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่า patch เนี้ย จะต้องมีสักตัวหนึ่งที่เป็น Assassin แหละ ก็หวังว่าจะได้กลับไปลองเล่นในลีกนี้นะครับ ต่อไปครับ Uber Boss ใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอก เป็น Uber ของพวก Boss Incarnation ที่เพิ่มเข้ามาใน patch ที่แล้วเนาะ ในเนื้อเรื่องนั่นแหละ เออ ไอ้บอสสามตัวนั้นอะแต่พอเป็น Uber แล้วเนี่ย กว่าเราจะเข้าไปสู้อะเราจะต้องเก็บ Fragment มันจาก tier สิบเจ็ด ก่อน ก่อนหน้านี้ tier สิบเจ็ด มันจะมีแค่บอสพวกเอ่อ Uber Silas Uber Setting Exile Eater World อะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะมีเพิ่มไอ้ Uber Incarnation อันเนี้ยสามตัวเพิ่มเข้าไป อ่ะ แน่นอนว่าพอมันมี Uber Version ของรางวัลที่ดีขึ้นของมันก็คือจะ drop Unique ที่เอ่อ drop แค่เฉพาะเวอร์ชัน Uber เท่านั้นครับ ก็จะมี Unique คนละอันอ่ะ ก็จะเป็นเพิ่มเข้าไป สาม อันอะไรประมาณเนี้ย Unique ก็สามารถดูในคลิปได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดหรือไม่โหดอะไรยังไงอะนะ แต่ในเมื่อมัน drop จาก Uber แล้วเนี่ย ผมก็คาดหวังว่ามันจะต้องไม่ใช่อะไรที่เป็นขยะแล้วไม่ได้ใช้แน่นอนครับ ต่อไปครับคือเรื่อง quality of life ครับ ก็เพิ่มมาเยอะมากเลยเป็นแต่ละอันเนี่ยคือผมว่าอยากได้กันมาแบบนานแล้วอะ่ะ อันแรกครับคือ Heist จะไม่ต้องเก็บ level Rogue อีกต่อไปแล้ว ผมบอกเลยนะว่ามันจะโคตรดีในต้นเกมมากๆ เพราะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเราเลเวลหกสิบ กว่าใช่ไหม เราลงไปฟาร์ม Heist เลยนะ สมมุติว่ายังไม่จบแคมเปญอะแล้วเราจะได้ Rogue level ห้าทำให้เราอาจจะฟาร์ม Heist เร็วขึ้นมาก เพราะว่า Rogue level ห้ามันจะมีทักษะในการแบบ สมมติไอ้ไขกุญแจเงี้ยมันก็จะไขเร็วขึ้น ผมไม่รู้ว่าเขาปรับ stat อะไรพวกนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้ามันเลเวลห้าจริงอ่ะ เออ ตอนฟาร์ม Heist ช่วงแรกแม่งน่าจะเร็วจัดๆอ่ะ ต่อไปครับคือการ respec ตัว passive tree ต่างๆนะครับ เราสามารถกดปุ่มเดียวแล้ว respec ทั้ง tree ได้เลยนะครับ โดยใช้ gold ประมาณอย่างที่เขาโชว์เนี่ยประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ซึ่งไม่เยอะนะ ผมว่าโอเคมากเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้ต้องมานั่งจิ้มทีละจุดหูปวดข้อมือ อันนี้ดีครับ อย่างต่อไปครับคือ Bestiary Orb ครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อจาก Einhai ต่อไปแล้วครับ เราสามารถกด Control แล้วก็คลิกจากในสมุดนี้ได้เลย มันก็จะออกมาเป็น Beast อันเนี้ยถือว่าการฟาร์ม Beast เนี่ยน่าฟาร์มขึ้นเยอะมากนะ พอไม่มีอะไรที่น่ารำคาญแบบนี้แล้วอะต่อไปครับ เราสามารถ identify item ได้โดยไม่ต้องใช้ Scroll Wisdom แล้วนะครับ เราสามารถไปคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยแล้วก็กด identify ผมจำชื่อ เอ็น พี ซี ไม่ได้น่าจะ Helena หรือเปล่า เออ กด identify ได้เลยครับ ก็สะดวกขึ้นเยอะนะ ไม่ต้องมานั่งส่องทีละอันอันนี้ผมชอบมาก อันถัดไปครับที่ผมรู้สึกว่าสาย craft อาจจะชอบแต่ส่วนตัวผมเฉยๆแล้วกันคือ ระหว่างที่เรากด spam alteration อยู่เนี่ย เราสามารถกดปุ่ม alternate ได้ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น augmentation ให้เราไม่ต้องไปคลิกลากคลิกอะไรอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนให้เลย อันนี้ก็ถือว่าดีครับสำหรับสาย craft ต่อไปครับคือการที่เราเปิดกล่อง Blight เนี่ย เราเปิดแค่กล่องเดียวก็พอแล้วไอ้กล่องรอบๆทั้งพวงนั้นอ่ะมันจะเปิดให้หมดเลยครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีเวลากดเปิดอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากกดเปิดนะ แต่ว่ามันกดเปิดยากเวลากดเปิดแล้วมันจะมีไอเทม drop มาแล้วแบบมันจะทำให้เราคลิกเปิดไม่โดน เพราะว่าเราจะต้องไปคลิกโดนเก็บไอเทมอะไรประมาณนี้เออการกดทีเดียวเปิดทั้งหมดไอ้ใกล้ๆนั้นอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ถัดไปครับ Stack Deck โอ้โหอันนี้โคตรเทพเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง คือเราสามารถกด Control คลิกขวา แล้วมันจะเปิด Stack Deck ให้อัตโนมัติเลยครับ โดยมันจะเข้ามาอยู่ในช่องเก็บของของเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าเรากด Control Shift แล้วก็คลิกขวาเนี่ย มันจะเป็นการ drop ที่พื้นแทน อันนี้ก็มีประโยชน์มาก ๆ ในกรณีที่เราอยากจะใช้ loot filter เพื่อที่จะดูว่าเออเราได้การ์ดอะไรแพง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเผื่อจะได้เสียงชวิงอะไรเงี้ย อันถัดไปครับก็ธรรมดาก็วาวโอบเนี่ยสามารถใช้กด Essence ได้เหมือน Remnant of Corruption เลย อันสุดท้ายครับ การอัพ level gem ทั้งหมดสามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มเดียวแล้วอันนี้ผมโคตรชอบเลยเอออันนี้คือโอ้ดีมากๆ เพราะว่าไอการกดบวกทุกอันน่ะ จริง ๆ มันไม่ได้ยากนะ แต่มันน่ารำคาญบางทีคลิก และจังหวะไม่ตรงคลิกไม่โดนแม่งกลายเป็นเดินอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าแก้ได้ดีครับ แก้ได้ดี ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรมีตั้งนานแล้ว เอออ่ะสำหรับ patch สามจุดสองเจ็ด Keepers of the Flame นะครับ ก็จะเปิดให้เล่นในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ จริงๆ มันคือคืนวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็เช้าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนตอนตีสองเนาะก็วันที่ สามสิบเอ็ด อ่ะ กินข้าวเย็นแล้วไม่ต้องนอนครับ ตื่นมาเล่นได้เลย เอ้ย ไม่ต้องนอนแล้วตื่นได้ไงวะ เออ แต่นั่นแหละ ไม่ต้องนอนครับ กินข้าวเย็นแล้วรอเล่นได้เลย แต่ถ้าใครอยากนอนก็เจอกันตอนเช้าแล้วกันนะครับ การปรับใน patch นี้เนี่ยถือว่าเอาตรงนะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจให้เล่นเยอะประมาณนึงเลยนะ เช่นไอ้ Bloodline Ascendancy หรือไม่ก็จะเป็นไอ้ Genesis Tree อะไรอย่างเงี้ย เออ แค่ สอง อย่างเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้แบบเกิดเป็นบิวใหม่ๆได้เยอะประมาณนึงแล้วนะครับ หวังว่าเขาจะไม่เอา mod กากๆเข้ามาในแบบไอ้ Bloodline หก อันที่เหลือนะ เหตุผลเพราะว่าเราต้องแลกกับแต้ม Ascendancy จริงๆอะเนาะ ถ้ามันกากใครจะไปอยากอัพอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออผมว่ามันโอเคมากๆเลย ในแง่ของคอนเทนต์ที่เป็น Breach เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคอนเทนต์เดิมอะมันเยอะอยู่แล้ว เออถ้าเราไม่ชอบ Breach เราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้รวมถึงขอบคุณสมาชิกช่องทุกท่านด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในลีกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ บ๊ายบาย